หมอลำสอมาแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหวาน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสวย ลาน้องสาวเจ้าผู้แนวน้ำสร้างห่างยาวสนุกแก่ง อ้ายคือเสือไก่กุมห่างสั่นแก่งบ่ไหว แม่เอ้ยแม่ มาคิดนำมาคิดนำลูกสาวเพิ่น บ่ได้ยำข้าวขายบ่ได้บายข้าวป้อนมาให้อ้ายนั่นคิดนำ มาแล้วเด้อพี่น้องครับผม วันนี้นำเสนอนะครับ เหรียญ เหรียญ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 นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ สร้างเมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบ จอบเล็กหลวงพ่อเงินจอบน้อยจอบน้อย ครับ ภาษา คนทำมาหากินพ่อค้าพระนะครับซื้อพระมาขายหามาขายแสวงหาอะไรว่าสวยว่าดีว่างามว่าเก่า พระดีพระดังก็เอามา สู่พี่น้องมาเล่าสู่กันฟังมานำเสนอซื้อมาขายไป ใครชอบวัตถุมงคลก็มาทางนี้ใครสอบสีสอบเซิงไปทางอื่น นี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหลวงพ่อเงิน เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับจอบเล็กจอบเล็กนะครับนำเสนอ ดูชัดๆเป็น เหรียญพิมพ์ แข้งติด นะครับแข้งติดแข้งติดแข้งติด ถ้าเป็นเหรียญแข้งติดก็ต้องมี ตุ่มตรงนี้เชื่อมระหว่างแข้งกับซุ้มนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนั้นมีอยู่สี่มีอยู่สี่พิมพ์จอบเล็กนะครับจอบเล็กมีอยู่สี่พิมพ์ ผลใบหน้าต้องเป็นรูปมะตูมมีหูเป็นแยกสองขีดนี้ นะครับลึกๆอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้ออกเขียวอมเหลืองนะครับเก่าๆนะครับ ผมพ่อใหญ่สอครับพ่อใหญ่สัญญาศักดิ์คนโก พ่อใหญ่สัญญาศักดิ์คนโกหากินกับคนโง่เจ้าผู้คือจังเจ้าเอามาให้พ่อใหญ่สอ เป็นพ่อค้าพระครับเป็นพ่อค้าพระซื้อมาขายไปเด้ออยู่จังหวัดขอนแก่นอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ เหรียญนี่ก็อยู่ขอนแก่นครับโพสต์ขายเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้า <laughs> วันนี้นะครับข่อยอยู่ขอนแก่นบ้านข่อยอยู่ขอนแก่นนะครับใครชอบเหรียญนี้ทักทายมาได้นะครับ เป็นจอบน้อยหลวงพ่อเงินขายแบบวัดใจราคาปกติก็สองล้านสามล้านห้าล้านสิบล้าน เราจะขายราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น โทรหาเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับสงสัยต่อรองสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ หก เจ็ด แปด สอง ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ หก เจ็ด แปด สอง Facebook ซื้อบักคูณเด้อ Facebook ชื่อบักคูณคนขอนแก่นนะครับทำมาหากินอยู่ขอนแก่นเป็นพ่อค้าพระซื้อไปขายมานะครับ ใครชอบใคร เห็นว่าพระองค์นี้ชอบซะเหลือเกินชอบซะเหลือเกินถูกพิมพ์ถูกเนื้อถูกตาต้องใจนะครับ ว่าอาชีพหลักข่อยก็บ่แม่น คนบ่แม่นเซียนเด้อเป็นคนบ้านนอกคอกนาอาชีพหลักอีหลีเนี่ยบ่แม่นเซียนพระ เป็นคนขายพระอาชีพหลักอีหลีบ่แม่นเซียนพระอาชีพหลักอีหลี อาชีพหลักอีหลีนั่นหาสี่คนหาสี่คน <laughs> อ่อนสอนครับโอ้เล่นเว้าหัวไปครับใครสงสัยก็ทักมาที่ Facebook ชื่อบักคูณนะครับบักคูณ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ หก เจ็ด แปด สอง เป็นพ่อค้าพระหาพระมาขายให้นะครับหาพระมาขายให้พี่น้องใครชอบเซียนพระคนชอบพระ ใครไม่ใช่เซียนแต่ชอบสะสมนะครับทักทายมาเด้อเปิดราคาไว้ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นจอบเล็ก จอบน้อย จอบน้อยนะครับเป็นจอบน้อย เป็นจอบน้อยนะครับ เห็นไหมครับชัดๆนะครับโอ้ยผลบอกตูมมันซ่อนหลายงามหลาย <laughs> ถึกตาต้องใจเหลือเกินเป็นพิมพ์เล็ก จอบเล็ก แข้งติดถ้าแข้งติดปั๊บต้องเห็นตุ่มนี้นะครับต้องเห็นตุ่มนี้ถ้าแข้งติดก็ต้องตุ่มนี้นะครับ ถ้าแข้งติดก็ต้องตุ่มนี้นะครับหนึ่งถ้าเป็นพิมพ์แข้งติดอย่างนี้นะครับมีเส้นเชื่อมสวยๆงามๆไม่ใหญ่ไม่เล็ก เป็นธรรมชาติเสร็จแล้วตรงนี้ก็มีตุ่มนะครับผมไม่ใช่เซียนนะครับผมเป็นพ่อค้าพระศึกษาพอพื้นๆก็ไปหาแสวงหามานะครับหามาได้ก็มาโพสต์มาขาย เด้อผู้ใดมักผู้ใดสนใจครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับเด้อ YouTube สัญญาศักดิ์พิลาไลภาษาฝรั่ง Facebook ก็บอกสัญญาศักดิ์นี่ละ Facebook ชื่อบักคูณนะครับใครสนใจนะครับเปิดราคาไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบกรกฎาคมเอ่อยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ใครชอบใครสนใจทักมานะครับโทรถามก็ได้นะครับ ทักถามหรือทักถามใน Facebook ชื่อบักคุณนะครับ บักคุณครับบักคุณเนี่ย ทักไปนะครับ หรือชื่อสัญญาศักดิ์ก็ใช่ครับ Facebook มีสองเฟซเด้อ เพื่อให้คลิปนี้มันสั้นๆกระชับใครชอบใครสนใจอยากได้พระองค์นี้ไปเชยไปชมไปคู่บารมีท่าน ผมอยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่ขอนแก่นขอนแก่นทักทายมาทักทายมาทักทายมานะครับ